กบมารีวิว กบไหนเหรอ มาเลยท่องเที่ยวรถขุดรถตักเจอกันที่ vlog นี้เลยจ้า ตามมาดูเลยจ้า สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สาขาอยุธยานะฮะกับมหกรรมเครื่องจักรกลหนักมือสองแล้วก็ประมูลเครื่องจักรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าข้างในงานเป็นยังไงกันบ้างวันนี้บอกเลยว่านี่เครื่องจักรมาหลอดจอดรอรอจอดจอดรอให้คนเป็นเจ้าของกันแล้วมาเลย โอ้โหเริ่มต้นกันเลย อี ซี สองร้อย ดี ก็มานะฮะ อี ซี สองหนึ่งศูนย์ ดี โอ้โห เอ ดี แอล จี ก็มาฮะทุกคน ก็มาเจอกันได้เลยนะฮะทุกคน โอเคครับทุกคนต้องบอกว่าลืมเปิดไมค์ก็อยู่กับน้องลูกตาลนะครับมิสท็อปคิวนะครับรองอันดับสองมิสแกรนด์สมุทรสาคร สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง และตอนนี้บอกเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังการทำงานของน้องกันนี่ก่อนเริ่มงานครั้งแรกเลยนะครับน้องก็ทำการถ่ายแบบเนาะกับเครื่องจักรมือสองของเรานะครับเพื่อทำการโปรโมทให้ลูกค้าเข้ามาดูนั่นเองบอกเลยว่า professional มากๆอ่าแต่กล้องบอกอะไรถ่ายได้หมดการโพสท่าคือจึงจังจึงจังปึ้งปังปึ้งของจริงก็บอกเลยว่าดีจริงทำงานกับเราไม่ผิดหวังครับทุกคนอ่าความสวยไม่ต้องสงสัยเพราะไม่เคยถามอ่าถ่ายกับเครื่องจักร เอส ดี แอล จี ของเราสุดยอดไปเลยฮะทุกคนบอกเลยว่าเลิศ ลูกตาล
อุ้ยพี่กบค่ะลูกค้ามาดูรถกันเยอะมากจะบอกว่าสาขาอยุธยาคือปังมาก
ยังไง ใช่ ปังจริงวันนี้บอกว่าลูกค้ามาดูรถเชื่อปะเมาได้ไหมตั้งแต่เช้าที่เราไลฟ์สดกันเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราแปะไอ้ที่เราไลฟ์ให้ดูที่บอกว่าลูกค้าจองไปแล้วสี่ห้าคัน
เมามา ใช่เพราะว่าลูกค้ามาตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะ
จริงมาเช้าวันนี้จะบอกว่าคึกคัก
อ่า แล้วตอนนี้คือ ลูกค้านั่งรอแล้วนะเพราะว่าช่วงบ่าย
กำลังดูรถอยู่ มีกำลังเครื่องจักร
มีเซอร์ไพรส์สำคัญก็คือประมูลเครื่องจักรแล้วราคาดีมากเริ่มต้นที่
ใช่ หมดเครื่องจักรถูกต้อง ถูก
สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ก็จะบอกว่าโอ้มันมันดีจริงมันอะไรจริงเนาะเอาลูกตาลอย่างที่บอกพี่ถังลูกตาลตะกี้มันมีคลิปไปเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ก็วันนี้สวยจังเออสวยออร่าเนาะ
อุ๊ยมากเขิน
ใส่ต่างหูอะไรอะสวยจัง
ใส่ต่างหูนะคะ ต่างหูแล้วก็ ear cuff นะคะ ของร้านกบชายพัดเลยค่ะเข้าซื้อได้ที่ตอตอนะจ๊ะ
อ่า ต่อต่อไปที่ต๊อกต๊อกเลยมาอ่ะพาเดินดูนิดนึงเดินดูกรุบกริบคุณมารุตาลว่าแบบเอ้ยอะไรยังไงฉันเปิดไมค์แล้วใช่ไหมเนี่ยโอเค
อ่า อ้าววันนี้นี่มี ไม่ต้องกลัวร้อนนะ
ทำไม
มีไอติมแจกจ้ะ
เออวันนี้งานวันนี้มีไอติมแจกไม่พอนะให้ดูอะไร
วันนี้มีไอติมแจก
มีไอติมมี snack box มีเครื่องดื่มให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
อืม และที่สำคัญแจกมากกว่านั้นเลยคือของพรีเมียมทั้งหลาย
แต่
แล้วส่วนลดถ้าจองวันนี้ ห้าหมื่น บาท รับส่วนลดไปเลยสูงสุด หนึ่งแสน บาท
ถูกจองแล้วจองอีกลดแล้วลดอีกเออ
ลดแล้วลดอีกของ Top Q มีแต่ดีกับดี
อ่ะให้ดูบรรยากาศในงานเนาะ
เลิศ บอกเลยเครื่องจักรคือฉ่ำ
ได้ยินว่าวันนี้เธอเป็นดาราสาวเราไปดูเครื่องจักรกันสักหน่อยไหมดาราสาวออกแดดเท่าไหร่เนาะฉันได้ยินข่าวว่าเธอวันนี้เธอมีงานลอกเหรอหมายถึงว่าเธอวิ่งลอกงานเหรอไหนเล่าสิ
ใช่ค่ะ วันนี้วิ่งรอบมากเลยค่ะ
ทำไมช่วงนี้ฮอตเลยยังไง
อยุธยา อยุธยาแล้วก็ไปกรุงเทพ <laughs> มีงานไลฟ์สดค่ะวันนี
กับกรุงเทพ มีงานมีงานไลฟ์สดถูกไหม เออเลิ
้
ศ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ
อ่า
ที่เอ็นดูเมตตาหนูนะคะ หางานหนูมาฉ่ำๆได้เลยนะคะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะ ไม่ได้อากาศร้อนนะ ร้อนตัง <laughs> ยอกยอก
ร้อนตังร้อนเงินจะบอกว่า จะบอกว่าตรงนี้ฉันจะบอกว่าอะไรรู้ไหมต้องขอบคุณคนแรกเลยนะ
ค่ะ
Top Quality and Machine เนาะชื่อบริษัทว่า Top Quality Machine and Parts จำกัดทัวร์ลูกตาล
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาก็คือพรีเซนเตอร์มิสท็อปคิวของเรานั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็จะบอกเลยนะว่าฉ่ำฉ่ำจริงอะไรจริงเพราะว่าลูกตาลก็คือทำงานกับเรามาเจ็ดแปดรอบมาถูกมาตัวเนี้ย เออดีกว่า
น่ารักมาก แต่จริงๆนะ อยากจะบอกว่า
ยังไง
พี่กบขาไม่ไม่เสียใจเลยที่มาเป็นมิสท็อปคิวแล้วกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าของท็อปคิวดีจริงๆ
อืม ว่า
พอทีแรกมาเนี่ยคิดว่าขายเครื่องจักรมือหนึ่งแต่จริงๆมันคือมือสอง
อ่า
แต่สภาพเนี้ยบชั่วโมงน้อยและเทียบกับมือหนึ่งได้เลยแถมที่สำคัญราคาถูก
จริง
แล้วท็อปคิวที่นี่นะคะ ชอบมากๆเลยคือบริการหลังการขาย เขามีการติดตามลูกค้าดีมาก
ถูกต้อง
แล้วเขาไม่ คือเขาเน้นคุณภาพให้กับลูกค้า ถึงแม้จะได้กำไรน้อยแต่ลูกค้าได้ของคุณภาพและลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอีก
อ่า
เพราะว่าเคยสัมภาษณ์จากลูกค้าโดยตรง
ยังไง
ลูกค้าคือบอกเลยว่าซื้อไปแล้วต้องกลับมาซื้ออีก เพราะว่าทำเงินให้เขาได้เยอะมาก ที่สำคัญราคาถูกของดีมาก
ใช่ จริง
แล้วมีการ Verify ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าด้วย
Verify ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออที่จะบอกว่าที่พวกลูกตาลเราไม่ได้ว่ามาขายของว่าลูกตาลเป็นพรีเซนเตอร์แต่จะบอกว่าลูกตาลทำงานกับทอล์คคิวมาสักพักแล้วเนาะตั้งแต่ได้รางวัลพรีเซนเตอร์แล้วก็
อืม ดีจริง ใช่ค่ะ
มาร่วมงานกับเราบ่อยครั้งก็จะบอกเครื่องจักรของเราเนี่ยมีการ verify ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้ลูกค้าก็มาดูเรามีทีมช่างเนาะทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าสำหรับใครที่สนใจเครื่องจักรรถขุดเนาะก็สามารถซื้อกับทาง Top Q Machine and Part จำกัดได้นะฮะตรงนี้
ค่ะ เช่าซื้อขายเครื่องจักรมือสองต้องท็อปคิวเท่านั้นเท่านั้นเลยจริงๆ
ต้อง Top Q เท่านั้นอ่า เดี๋ยวเราจะพาไปเจอเซลล์สาวสวยไหมลูกตาล
ไปเลยค่ะเพราะว่าที่นี่บอกเลยว่าไม่ได้สวยแค่มีท็อปคิวนะคะ
ไปอันนี้คือของ น็อต เออมีเซลล์สาวสวยคนหนึ่งเนาะเออเรามาเรามาส่งข้างหน้าดีกว่าให้ให้นางแบบคือสัมภาษณ์เพราะว่านางก็เออนางทำผมวันนี้น้องพลอย
เซลล์เราก็ทั้งสวยทั้งหล่อ สวยมาก สวัสดีค่ะพี่พลอยค่ะ
สวัสดีค่ะว่ายังไงคะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องพลอยอ่ะให้กับกล้องน้องพลอยก่อน vlog แม่เองเราวันนี้เรามา vlog กับมิสท็อปคิววันหนึ่ง
ค่ะ
เออเสียงลมเข้าอะวะ
ลูกค้าเยอะมากไหมวันนี้
วันนี้มาเรื่อยๆเลยเนาะดีเนาะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าไม่ขาดสายนะคะมีการมีการลงทะเบียนแล้วก็แจกข้าวแจกน้ำแจกขนมมีไอติมมีไอติมให้ลูกค้า
ได้ อันนี้คืออะไรอ่ะแจกข้าวแจกน้ำคืออะไร
ว่าไงคะเซลขิมอันนี้
มีกุ้งเผาปะ
สวัสดีค่ะอุ้ย
บอกพี่กบบอกพี่กบ
ไม่เป็นไร vlog ลงได้ vlog ก็ห้องส่วนตัวกู
อันนี้เพจใครเนี่ย
กบมารีวิวเออเป็นฮาเซลขิมเจ้าสาวใหม่ๆมามาของเราเออ
อุ๊ยอย่าบอกเขาสิเราอยู่นอกบ้านเราก็โสดได้
ไม่เป็นไร ฮะ
เราก็โสด
อ่ะโอเคตัดตรงนี้ลงเลยลง YouTube ด้วย <laughs> วันนี้ลูกค้ามาทำฉ่ำเนาะถูกไหม
ฉ่ำมาก
เออ
ตอนนี้ลมกำลังจะมาไม่รู้ว่าฝนจะมาด้วยหรือเปล่า
ไม่มาค่ะไม่มาฝน
ใช่แต่วันนี้คิดว่าอากาศดีเพราะว่า
น้องพลอยปักตะไคร้ไว้แล้ว
โอ้โห
หนูว่าพายุน่าจะเข้า
คนนี้ปักตะไคร้นะทุกคน
แม่
ลูกตาลว่าไง
หนูว่าพายุน่าจะเข้า
<laughs>
เนี่ยพายุกำลังจะมาดูจาก
เข้าที่อื่นเข้าที่อื่นไม่ได้เข้าที่นี่
เข้าที่อื่นอ่ะ
มีการมองแรงแล้วหนึ่ง
เออ จะบอกว่าช่องฉันไม่ตัดนะฉันลงทั้งวันหมดเลยฉันไม่เก็บตัด
อุ๊ยยาครับสวยมากเลยค่ะ
เออ
จากร้านไหนคะเนี่ย
เป็นกบชายค่ะ
กับกบชายพาเออ
ราคาย่อมเยา
เออ
คุณภาพดีไม่ขึ้นสนิมไม่อะไรคู่นี้ประมาณจะสี่เดือนกว่าแล้วก็คือใส่บ่อยเหมือนกัน
ยังสวยเป๊ะอยู่เนาะ
เป็น
ถ้าสมมติว่าให้เงินหนึ่งร้อยบาท
อุ้ยลูกค้าวะเนี่ย
มีทอนไหมคะ
มีค่ะ
น้องพลอย
โอ้ย พูดบ้า
พูดไปพูดปุ๊บลูกค้าก็มาอีกแล้ว
ไปแล้ว
อ่านั้นเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวต้องให้เซลล์พลอยสอย
ชาฮะ
พลอยสวยพลอยสอย
ขออนุญาตไปรับลูกค้าก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวส่งไม้ต่อให้น้องลูกตาล
ไปดูลูกค้าก่อนนะ น้อง ลูกตาลท็อปคิวอะลูกตาลเราก็มาสัมภาษณ์บรรยากาศกบกิบกบกิบเนาะส่วนด้านหน้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แดดจ้าแล้วก็มีรถขุดของเราจอดอยู่ไม่เป็นวอลโว่ เอ ดี แอล จี เนาะลูกตาลเนาะแบบเต็ม max เต็มคาราเบลเลยใครถ้าอยากดูใกล้ๆขอร่มหน่อยเดี๋ยวกางร่มไปดูกันเนาะ
ไปเลยค่ะ
ไปด้วยกัน
แต่วันนี้นะคะ พี่กบถ้าเกิดว่าใครพลาดที่สาขาอยุธยาไม่ต้องเสียใจแต่อย่างใด
ไปยังไงอ่ะ เออ
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เจอเจอกันได้ที่สาขามหาชัยนะคะ หาง่ายๆเลยคือก่อนถึงเซ็นทรัลมหาชัย รับรองว่าได้รับราคาจุกๆรถ
เออ ราคาดีๆเลยเนาะ
ดีๆ คุณภาพเนี้ยบแน่นอน
ได้เลยอ่ะ
มาเจอกันได้เลย
ระหว่างที่เราพากย์เสียงลูกตาลดันดูในร่มลูก <coughs> อ่ะ
สวยมาก
สวยมากดูสิลูกตาลราคาดีดีอ่ะเดี๋ยวให้ไปดู เอส ดี แอล จี ด้วยอ่า
อ๋อ เอสดี
ให้ดูบรรยากาศก่อนเนาะโอ้มีลูกค้ามาจองกันนะคะแล้วก็ลองมาหลายคนแล้วอ่า
แอล จี ใช่ตัวนี้นี่มีลูกค้าจองแล้ว
สุตาเนี่ยคนนี้คือรถขุดมือสองนะเอาจริงๆมือสอง
เอาจริงๆนะ ถ้าไม่บอกมือสองก็ไม่เชื่อ
เออเพราะว่าแบบเอาจริงคือเราพูดด้วยสภาพเนาะมือสองเนี่ยตัวเครื่องยนต์ตัว
ใช่ค่ะ
boom arm ใหม่หมดแต่ตัวล้อแท็กข้างล่างที่เป็นตีนตะขาบนะครับหรือว่าบุ้งกี่มันก็เป็นเรื่องปกติของการใช้งานเนาะอาจจะมีเกิดอ่าร่องรอยการใช้งานบ้างแต่โดยรวมลูกตาลยังดีอยู่อ่า
อ่า ดีมาก แล้วตัวห้องเครื่องค่ะ พี่กบค่ะ คือห้องเครื่องใหม่มาก
ใหม่กริบ
ว้ายราคาดีชั่วโมงน้อยน้อย
ราคาดีชั่วโมงหกร้อยแปดสิบ
ชั่วโมงไม่ถึงพันเลยเห็นไหม
ยี่สิบเอ็ดตันตัวนี้ลูกตาลยี่สิบเอ็ดตันนะขอดูดิเออลูกตาลอะเครื่องจักรอันไหนสวยกว่ากันนะ
อ๋ อ จริงๆ เครื่องจักรค่ะ
ต้องให้เครื่องจักรเนาะ
ใช่ ต้องให้เครื่องจักร ต้องให้เขาเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดมือหนึ่งนะ ราคาอยู่ที่ห้าล้าน
เออ
ห้าล้านกว่าๆห้าห้าล้านต้นๆ
เกือบห้าล้านเนาะเออ
อ่า แต่ตัวนี้นะ มือสอง คุณภาพเนี้ยเปรียบได้กับมือหนึ่ง
เออ
ชั่วโมงไม่ถึงพันแค่หกร้อยแปดสิบ
เออ
ยี่สิบเอ็ดตันตัวนี้นะคะ แค่ราคา สามล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท และที่สำคัญมีลดอีก อันนี้ถูกแล้วนะ ลดแล้วนะ
อืม
ลดอีกคือถ้าโอนจอง ห้าหมื่น บาท ลุ้นรับไปเลย ลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท เป็นยังไงล่ะ เท่ากับว่าซื้อแค่สาม สามล้านนิดๆนะ แถมไม่พอ แถมไปเลย พี เอ็ม เจ็ดพัน ชั่วโมง แล้วก็รับประกันไปเลยค่ะ แถมประกันไปเลย เก้า เดือนจุกๆ
อ่าเก้าเดือนหรือเจ็ดพันชั่วโมงอย่างในหนึ่งถึงก้อนอ่า
อ่าเลิศมาก
อ่า โอเคครับลูกตาลก็ต้องบอกว่าให้ลูกตาลมาพามาดูของสวยของงามเนาะถูกไหม
ค่ะ ของสวยของงามของแท้แน่นอน
เออ
เสียดายแย่
ถ้าคือเสียดายแต่รู้ปะถึงอากาศจะร้อนแค่ไหนนะแต่เราไม่ร้อนเลยเพราะอะไรเรามีนี่ค่ะน้องตาล
ล้มท็อปคิว
ร่มท็อปคิ วเป็นร่มที่กันทั้ง ยู วี แล้วก็กันแดดนะฮะ
กันฝนได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องแบบว่ากันทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่ารับทรัพย์
อ่า รับทรัพย์ค่ะ
กลางแล้วรวยอ่ะตะกี้มีลูกค้ามาแล้วก็ให้เซลล์ความสวยเขาดูลูกค้ากันเนาะวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะมีอะไรอีกเดี๋ยวพวกบรรยากาศการไลฟ์เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากเนาะ
ใช่ช่วงบ่ายนี่คือไฮไลท์มาก
งั้น
เพราะช่วงบ่ายเรามีการประมูลเครื่องจักรตื่นเต้นมาก
อ่าประมูล อ่าลูกค้าสองท่านมาแล้วอ่ะแอบ
นี่ลูกค้ามาแล
ลูกค้ามาลงทะเบียนเรียบ้ร้อยแล้วนะคะตรงนี้จะบอกว่าเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเพราะว่ามีการเข้ามาลงทะเบียนร่วมกับเราแล้วก็มาประมูลเครื่องจักรบ่ายนี้จะบอกว่าเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศการประมูลเครื่องจักรมาให้ดูด้วยเนาะวันนี้เจอลูกตาล
ว ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เจอกันเลยนะคะ
เย็ดดูบายบายบายยังไม่บายสิเพราะว่าอันนี้เราแค่เริ่มรอบเช้าเดี๋ยวละอ่าโอเคอันนี้มีลูกค้าลงทะเบียนนะคะตรงนี้
อย่างอ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันรอบบ่ายงานประมูล
บายบายจ้า
วันนี้อ่ะชื่ออะไรครับ
ช่องตาลค่ะ
ชื่อน้องลูกตานะวันนี้มีคำถามครับอะไรมาก่อนหนึ่งสองสามสี่
ศูนย์ค่ะ
ผิดครับ พี่หนึ่งครับเออสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อสวัสดีครับผมฉันณรงค์ครับอ่า
อ่าชื่อเล่นก็พอพี่ชื่อเล่น
หนึ่งครับ
พี่หนึ่งครับมีคำถามครับ
ครับ
อะไรมาก่อนหนึ่งสองสามสี่
ศูนย์ครับ
ผิดครับ
ฮัลโหล
ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแซนครับชื่อแซน
คุณแซนครับอะไรมาก่อนหนึ่งสองสามสี่
มาก่อนครับ
ผิดครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับวิรัตครับ
นี่แบบรัวๆเลยนะ
ครับ
พี่วิรัตครับอะไรมาก่อนหนึ่งสองสามสี่
วันโววันโว
บอนโวครับอันนี้ จะจะบอกว่าผิดก็ตอบว่าถูกแล้วกันครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อโดครับ
คุณโดครับ
ชื่อบิ๊กครับ
โดกับบิ๊กนะฮะมีคำถามครับอะไรมาก่อนหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสาม
หนึ่งสองสามสามถูกครับวันนี้ตัวจริงครับดีใจด้วยครับ แต่แต่ว่าแต่ว่าไม่มีอะไรให้นะฮะนอกจากอวยพรแล้วกันว่าขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ร่ำรวยด้วยเงินทองนะครับ
โอเคปิดบล็อกวันนี้เนาะลูกตาลก็คือทำงานกับท็อป
จบแล้วค่ะท็อปคิวจ้า
เดี๋ยวมีวันที่ยี่สิบเอ็ดวันหนึ่ง
จบงานวันนี้แต่ยังไม่จบนะจ๊ะ ยังอยู่กับท็อปคิวไปยาวๆนะคะ แล้วก็ไปงานต่อค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เปลี่ยนต่างหูเรียบร้อย นี่ต่างหูของกบชายพัฒน์นะคะ สวยมาก
อ่า
ต่างหูดอกเสื้อดอกแต่คนไม่ดอกนะจ๊ะ
เออ
เออ
วันนี้เขาเริ่มแบบ famous เนาะเขามีงานต่อเนาะงานชนสองงานสามงานแล้ววันเนี้ย
หางานได้เลยนะคะ
เออ
ช่วงนี้ร้อนค่ะ ร้อนเงิน
ร้อนอยู่ โอเคเดี๋ยวเจอกัน vlog หน้าเนาะถูกไหมเดี๋ยวพาไปติดตาม
ค่ะ เจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มหาชัยนะจ๊ะ